Salmon Podcast มันสดอร่อย
The Color List
เรื่องน่าคิดของสีสันน่ารู้ สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ The Color List
เรื่องน่าคิด
เรื่องน่าคิด
ของ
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 สีสันน่ารู
สีสันน่ารู้้
อยู่กับเนมนะคะ Content Creator Intern Salmon Podcast ค่ะ
ค่ะ สายป่าน graphic designer intern Salmon Podcast ค่ะ
เคนจิครับ Sound Assistant Intern Salmon Podcast ครับ
เย้ และใน EP นี้นะคะทุกคนเราก็จะมาพูดถึงสีกับเรื่องเพศ
อ่าฮะ
อย่างที่ทุกคนรู้กัน ไม่รู้รู้ไหม แต่หนูคิดว่ารู้ ก็คือสีอ่ะมันมีบทบาทสำคัญในเรื่องเพศเหมือนกันนะทุกคนแบบอย่างถ้าคุณพูดถึงสีกับเรื่องเพศ
อือฮึ
คุณนึกถึงสีอะไรกับเพศอะไร
สีฟ้ากับผู้ชาย
สีชมพู สีชมพูผู้หญิงปะ
สีชมพูกับเพศอะไร หรือว่าจะแบบสีรุ้งไหม แบบ LGBT
LGBTQ ด้วย
ก็คือสีรุ้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของธงในการเรียกร้องความเท่าเทียมทางเพศของกลุ่มความหลากหลายทางเพศเนาะ
อืม
ก็คือมันน่าสนใจไหมทุกคนว่าทำไมสีถึงถูกเอามาผูกติดกับเพศอะไรอย่างงี้ และไหนๆรายการของเราเนี่ยก็พูดเรื่องสีแล้วใน EP นี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงว่าที่มาที่ไปหรือว่าทำไมแต่ละสีถึงถูกนำมาโยงกับแต่ละเพศค่ะ
อืม
อืม สีชมพู เพศหญิง สีฟ้า เพศชาย มัน stereotype เออ
มันไม่ดีเลยนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
อืม
ก็มันไม่ควรเอาสีใดสีหนึ่งไปผูกติดกับเพศไง
อ่
อ๋อ
แต่วันนี้เราจะมาพูดกันว่าไอแนวคิดพวกเนี้ยมันมาจากไหน
า
อ่า
เออ คือจริงๆแล้วอ่ะสีชมพูแบบส่วนใหญ่เขาก็จะมองว่ามันเป็นสีที่แบบหวานอ่อน
หวานแหว
อืม
โยนสดใสแบบหวาน
ว มันต้องแบบ
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เป็นสีของผู้หญิงอะนี่ก็เคยเหมือนกันนะตอนเด็กๆอะเคยคิดว่าถ้าผู้ชายชอบสีชมพูแสดงว่าหนูจะรู้สึกว่าแบบทำไมถึงชอบสีชมพูหนูจะรู้สึกว่ามันแปลกอะ
เออ
ทำไมอ่ะ
คุณนิสัยไม่ดีตั้งแต่เด็กเลยนะเนี่ย
ใช่ก็มันถูกปลูกฝังมาไงจนโตมาเราก็ได้มีความรู้ความเข้าใจว่ามันไม่ควร
อ๋อผมเคยใช้กล่องดินสอสีชมพู
แล้วเป็นไง
โดนเพื่อนล้อเลย
วายเพื่อนนิสัยไม่ดีอะ
<chuckles>
เออเพื่อน
เนี่ย
ไม่เพื่อนคนนั้นก็คือ
นิสัยไม่ดีเลย ก็
พี่เนม
ไม่ใช่
คือเนม
นั่นแหละ
อยู่โรงเรียนเดียวกัน
ไม่ใช่หนูไม่เรียนหนังสือ
<chuckles>
ที่อะไร
โอเคต่อ
ซึ่งเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันก็มีเหตุผลทุกอย่างมันต้องมีเหตุผลนะเนาะแล้วทีเนี้ยนี่ไปหาข้อมูลมามันก็จะมีเรื่องของรายงานการวิจัยของนักมนุษยวิทยาที่มหาวิทยาลัยนิวคาสเซิลอัพอนไทน์
อืม
อ่าฮะ
ในประเทศอังกฤษ
อืม
คือเขาระบุไว้ว่าทั้งผู้หญิงและผู้ชายอ่ะชอบสีฟ้าแต่ว่าสีฟ้าที่ผู้หญิงชอบเนี่ยมันจะต้องมีกลิ่นของความแบบ
อืม
ชมพูหรือมีสีแดงมาเป็นแบบส่วนประกอบหรือว่าแบบมาอยู่ด้วยกันเขาถึงจะชอบ
อืม
อารมณ์แบบฟ้าไม่เพียวอ่ะ
เออ
ฟ้ามีชมพูปนอ่ะ
ฟ้าอมชมพูใช่ไหม
เออใช่
หรือว่าแบบสีฟ้าของผู้ชายที่เขาจะชอบเนี่ยมันจะต้องเป็นสีแบบสีฟ้าอมเขียวอะไรเงี้ยแบบสีทีล
อืม
แล้วไงต่อ
คือในทางทฤษฎีเนี่ยของมนุษยวิทยาเนี่ยเขาเชื่อว่ามนุษย์สมัยแบบดึกดำบรรพ์ผูกพันกับสีฟ้าเพราะว่าแบบท้องฟ้ามันก็เป็นสีฟ้าหมายถึงอากาศดีอากาศแจ่มใสถูกต้องปะ
อืม
อืม
เป็นสัญลักษณ์ของแหล่งน้ำที่ดีเพราะว่าน้ำสีฟ้าก็คือน้ำที่สะอาดในขณะผู้หญิงอ่ะที่เขาชอบสีฟ้าแกมชมพูหรือว่าอมแดงนิดนึงอ่ะคือสมัยก่อนผู้หญิงเขาออกไปเก็บผักเก็บผลไม้มาเลี้ยงครอบครัวอะไรประมาณเนี้ย
อืมแต่ว่าผู้ชายไปล่าสัตว์อะไรอย่างงี้เออ
สายตามันก็เลยพัฒนาจนสามารถแยกแยะสีของผลไม้ได้ดีโดยเฉพาะผลไม้ที่มีสีแดง
อ่า
คุณก็จะสังเกตไหมเวลาแบบเป็นเรื่องลิปสติกอ่ะ
เออเออมีหลายเฉดหลายโทนถ้าผู้ชายก็จะ
เออ มันก็แดงเหมือนกันหัมดอ่ะ
สีเดียวก น เออ
ทำไมอ่ะ
เอ้าแล้วคุณแยกสีลิปสติกออกมา
สีผมแยกออก
เออถูก
สีส้มสีส้มอิฐนะ
ถูก แน่
สีเบอร์กันดีกับสีมารูน
คืออะไร อันนี้คืออะไร
<laughs>
ก็คือสีชมพูมันก็มีหลายเฉดหลายโทนเนาะแต่ก็คือ
อ่า
อืม
เหมือนแบบผู้หญิงออกไปหาผลไม้สายตามันก็ต้องว่องไวแบบ
อืม
สีแดงกูต้องรีบพุ่งตัวเข้าไปละ
คือมันก็เป็น หนึ่งในสาเหตุต่อมาว่าแบบมนุษย์เรามันมีวิวัฒนาการแล้วก็แบบมีค่านิยมว่าทำไมแต่ละเพศเขาถึงชอบสีอะไรมากกว่ากันทีเนี้ยไอ้พวกนักวิจัยเนี่ยเขาก็แบบทำแบบสอบถามอ่ะเพื่อไปทดสอบระหว่างสมองของผู้ชายและผู้หญิงอ่ะว่าแต่ละเพศเขาชอบสีอะไรแล้วก็พบว่ายิ่งสมองมีลักษณะเป็นผู้หญิงมากแค่ไหน
อืม
ก็จะชอบสีชมพูและสีแดงมากขึ้นเขาก็เลยสรุปว่าสีชมพูกับสีฟ้าเนี่ยเป็นเรื่องของเชื้อพันธุ์มากกว่าวัฒนธรรมหรือสิ่งแวดล้อม
อือหือ
นอกจากนี้นักวิจัยเขาก็ยังบอกว่ายีนเนี่ยมีบทบาทสำคัญที่ทำให้ผู้หญิงและเด็กสาวอ่ะเขาชอบโทนสีชมพูมากกว่าเพราะว่ามนุษย์รู้จักผลไม้ก่อนที่จะไปรู้จักใบไม้สีเขียว
อ๋อก็คือมาจากที่ผู้หญิงสมัยก่อนต้องออกไปเก็บผลไม้
อืม อืม
อ่า
แต่อันนี้
ซึ่งมันก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของผู้ชายผู้หญิงแล้วปะเพศชายเพศหญิงแล้วปะส่วนใหญ่
ใช่ๆอันนี้แต่ว่าอันนี้เป็นแค่สาเหตุในเชิงของแบบมนุษยวิทยานะคือเขาทำวิจัยมาแล้วเขาพยายามจะหาเหตุผลใน
อ่า
อืมอืม
วิทยาศาสตร์อะมาอธิบาย
ว่าทำไมผู้หญิงต้องสีชมพูผู้ชายต้องสีฟ้าอย่างงี้
อืม อืม
ใช่ซึ่งมันเป็นเรื่องของสมองในการพัฒนาของสมองของแต่ละเพศ
อืม อืม
อันนี้เราพูดในเชิงของเซ็กนะ
อืม
อืม
ไม่ใช่ในเชิงของ gender
อ่า
อืม
แล้วทีเนี้ย คุณรู้ปะว่าจริงๆแล้วสีชมพูอ่ะมันไม่ได้เป็นสีของผู้หญิงมาตั้งแต่แรก
อืม
คือสีชมพูเนี่ยมันเป็นสีของเด็กผู้ชายมาก่อน
อ่าสลับกันเหรอสลับกับสี
ใช่
อืม
ฟ้าเหรอ
ใช่
เชี่ย
คือในสมัยก่อนอ่ะเด็กเกิดมาเขาก็จะให้ใส่ชุดสีขาวแบบสีผ้าอ้อมอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่พอโตมาแบบ
อ่า
6-7 ขวบอะไรเงี้ยเขาก็จะเริ่มแบบแบ่งสีให้เด็กใส่ละอะไรประมาณเนี้ย
อืม
อืม
ซึ่งในยุคก่อนอะสมัยยุคกลาง
เออ
อะไรประมาณเนี้ยคือเด็ก
อ่า
เออ
ผู้ชายอะสีแดงเนี่ยต้องอธิบายก่อนว่าสีแดงเป็นสีของผู้ชายแบบ
แบบทหารแบบโซเยอร์เหรอ
ผู้ชายแบบคนแก่อะแบบ เป็นอดัลอะแบบผู้ชายแบบวัยพี่เคนจิอะคนสมัยก่อนจะใส่สีแดงกัน
อ่า ชายฉกรรจ์อ่าใช่ป่ะ
คุณเป็น
เออ
ไม่ใช่
ชายฉกรรจ์เหรอ
ชายฉกรรจ์ผมไม่ใช่ชายฉกรรจ์
โอเคโอเคโอเค
แล้วทีเนี้ยพอสีแดงมันพูดถึง man adult อ่ะ
อ่า
ดังนั้นเด็กผู้ชายอ่ะเขาก็จะต้องใส่ baby red
Baby Red คือสีแดงแบบอ่อนๆ
ซึ่งมันก็คือสีอะไร
อ่า ก็คือสีแดง
ชมพู
สีแดงอ่อน
มันก็คือสีชมพูนั่นแหละ
อ๋อโอเค
เออ
เนี่ยมันก็เป็นที่มาว่า
อ่า
คนเด็กผู้ชายแบบมีเงินหน่อยอ่ะก็จะใส่ชุดสีชมพู
อืม
เพราะว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของความแบบโตไปอ่ะกล้าหาญกล้าแกร่งมั่นใจเกินร้อย
เออ อ๋อแล้วเหมือนสมัยก่อนชุดทหารเป็นสีแดง
อืม
ใช่
อืม
แล้วทีนี้ผู้หญิงเขาก็จะใส่สีฟ้ากันเพราะว่ามันเป็นสีที่สื่อความอ่อนโยนสดใสเหมือนสีของท้องฟ้าอะไรประมาณเนี้ย
อืม
อืม
เขาก็ยังมีความเชื่ออื่นๆอีกนะว่าแบบสีฟ้าเนี่ยเป็นสีสำหรับเด็กที่มีผมสีทองอ่ะพวกคอเคเชียนที่เขาผมบลอนด์กันอะไรประมาณเนี้ย
อืม
พอผมคุณสีบลอนด์เนี่ยใส่สีแบบโทนเย็นมันก็จะขึ้นกว่า
อืม
ถูกไหมแต่ทีนี้สีชมพูมันก็จะเป็นสีสำหรับเด็กที่มีผมสีน้ำตาลอะไรประมาณเนี้ยส่วนใหญ่คนที่เขาผมบลอนด์เขาก็จะมีตาสีฟ้าด้วย
อืม
ดังนั้นใส่สีฟ้ามันก็เลยขึ้นกว่า
อืม
อืม
สีชมพูก็จะเหมาะกับเด็กที่ตาสีน้ำตาลอะไรประมาณเนี้ยแต่ความเชื่อเนี้ยคือเขาก็ไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่ในการแบ่งสีตามเพศมันเป็นแค่เรื่องของการแบบ
อืม เพื่อความปังมากขึ้น
adapt กับสีผิวสีเชื้อชาติอะไรเงี้ย
adapt กับการแต่งตัวแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
อืมอืม
ทีเนี้ยในปี 1927 นิตยสารไทม์เขาก็ตีพิมพ์เรื่องสีสันกับการแบ่งเพศและในช่วงนั้นเนี่ยร้านค้าต่างๆในสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ลงโฆษณาว่าเสื้อผ้าของเด็กผู้ชายอ่ะควรจะเป็นสีชมพูเพราะว่าสีชมพูใกล้เคียงกับสีแดงอ่อนๆซึ่งเป็นสีของเครื่องแบบทหารในแถบยุโรป ส่วนสีฟ้าเนี่ยเป็นสีของแบบ
อืม
Virgin Mary อ่ะพระแม่มารี
อ่าแบบคนผู้หญิงเรียบร้อย
เขาก็เลยสื่อถึงแบบเป็นสีของผู้หญิง
อ่า
ซึ่ง
ก็คือเหมือนมันเป็นแผน marketing อะเนาะ
มันเป็น marketing เว้ยเพราะว่าแบบเขาก็จะได้ขายของได้ง่ายขึ้นอ่ะมันก็เลยเป็นการกำหนดค่านิยมให้กับสีกับเพศขึ้นมา
อืม
อืม
ให้ที่เนี้ยมันก็มีจุดเปลี่ยนนิดนึงเรื่องว่าทำไมสีชมพูถึงกลายเป็นสีของผู้หญิงแล้วสีฟ้ากลายเป็นของผู้ชายขึ้นมาคือมันอ้างอิงมาจากหนังสือเรื่อง Pink and Blue Telling the Boy from Girl in America ของ Joe B. Paoletti ระบุว่าในช่วงปี 1960 ถึง 1970 เนี่ยกระแสเฟมินิสต์น่ะเริ่มขึ้นแบบเริ่มเยอะมากขึ้นเรื่อย
เรียกร้องสิทธิ์ทางเพศใช่ไหม
อืม
ๆถูกต้องเริ่มมีการเรียกร้องสิทธิความเท่าเทียมทางเพศทำให้มีการส่งเสริมให้เด็กสวมใส่ชุดที่มีสีสันแบบยูนิเซ็กอะ
ก็คือใส่สีอะไรก็ได้
อืม
ถูกต้อง
แบบไม่กำหนดว่าเพศนี้ต้องสีนี้
ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยในช่วงนั้นมันยังไม่มีการทดสอบที่บอกได้ว่าแบบเด็กในครรภ์เป็นเพศอะไรอะ
อืม
อืม
ดังนั้นหลายครอบครัวก็ต้องแบบ ทิ้งข้าวของเครื่องใช้ที่ซื้อมาตามเพศไปอะไรประมาณเนี้ยเขาก็เลยกลายเป็นเกิดกระแสการซื้อเสื้อผ้าของเด็กแบบยูนิเซ็กขึ้นมา
อืม
คุณเวลาเขาท้องหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะซื้อเสื้อผ้าเด็กซื้อของอะไรงี้เตรียมพร้อมไว้ถูกต้องปะ
อืม
อืม
แต่ทีเนี้ยจะมาซื้อแบบอุ๊ยลูกกูจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ไม่รู้
อืม
จะซื้อสีตามเพศก็ไม่ได้อีก
อ่า อ่า
เขาก็เลยแบบมี marketing ขึ้นมาว่าก็ซื้อยูนิเซ็กไปสิจะได้ไม่ต้องทิ้งของเสียหายแบบเสีย
อืม
ทิ้งขว้างไปอะไรประมาณเนี้ย
อืม
แล้วทีเนี้ยในปี 1980นะความก้าวหน้าทางการแพทย์มันเริ่มมามากขึ้นการทดสอบเพศของเด็กในครรภ์อ่ะมันก็มีแล้ว
อืม อืม
เออ
คราวนี้แบรนด์เสื้อผ้าก็เลยทำการตลาดกลับกันก็คือเปลี่ยนมาเป็นสีชมพูเป็นสีของเด็กผู้หญิง
อืม
เออ
เพราะแสดงถึงความอ่อนโยนในขณะที่สีฟ้าเป็นสีของเด็กผู้ชายเพราะว่ามันจะดูสุขุมกว่าและที่เนี้ยมันก็มีกระแสเรื่องของแฟชั่นการแต่งกายของคนดังขึ้นมาด้วย
อืม
อย่างเช่นก็จะมีประธานาธิบดีในยุคนั้นแล้วเขาก็จะมีเป็น first lady ถูกต้องปะ
อืม
คือเขาอะชอบใส่เสื้อสีชมพูมากๆเลย
อืม
อืม
ก็เลยกลายเป็นกระแสว่าแบบ สีชมพูก็เป็นสีของเพศหญิงเพราะว่าตอนนั้นเขาก็เป็น
อืม
first lady อะเนาะเ
อืม
อืม
ขาก็ถือว่าเป็นการ empower ผู้หญิงให้กลับมาใส่สีชมพูมากขึ้น
ผู้หญิงอืมอืมอืม
มันก็จะมีความเป็น feminine มากขึ้น
อืม
ก็เลยเป็นการแบบ เอาว่าง่ายๆมันก็เป็นแฟชั่นตามคนดังอะตามผู้มีอิทธิพลอะไรประมาณเนี้ย
อืมก็คือ คนดังใส่เราใส่ด้วยค่ะ
อืมแต่คนดังสมัยนี้เขาก็ใส่สีแบบฉูดฉาดแบบไม่สนอะไรแล้วนะ
ใช่
พี่ตั้ม
ใช่ไหม
ใช่
เวอร์ไวอะไรอย่างงี้ปะ
พี่ตั้มเวอร์ไวก็ใส่สีฉูดฉาดพี่จุนก็
เออ
ใช่
ใส่ฉูดฉาดนะ
ใช่ใช่
ซึ่งFirst Lady คนนั้นอ่ะเขาก็คือมามี่ไอเซนฮาว
อ่า
ซึ่งเขาเป็น First Lady ของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา Dwight D. Eisenhower
อืม
ซึ่งอยู่ในตำแหน่งตั้งแต่ปี 53 ถึง 61
อืม
ซึ่งแบบเขาแบบ ใส่เสื้อผ้าแบบสีคารามายอ่ะคุณ
เออ
ทาแก้คันอ่ะ
คารามายทาแผลขวดชมพูนะ
เออ ใช
เออสีแบบนั้นอ่ะซึ่งคือมันก็เป็นสีชมพูที่แบบไม่ได้ชมพูชมพูขนาดนั้นอ่ะ
่
มันเป็นชมพูซีด
เออมันเป็นสีอะไรสีอะไร
ๆไม่รู้ก็ชมพูซีดๆไง
<laughs>
ใช่ไหม
สีพาสเทล
อ๋อ
อ่ะเขาเรียกว่าพาสเทลเหรอ
ใช่ซึ่งมันก็เลยกลายเป็นแฟชั่นสีชมพูพาสเทลก็เป็นที่นิยมในหมู่สาวๆยุคนั้นอะไรประมาณ
อื
อ่า
นี้
ม
อืม
แล้วก็แบบเรื่องของการเรียกร้องความเท่าเทียมทางเพศเรื่องของ feminism อะไรประมาณนี้คนก็ตื่นตัวมากขึ้นเรื่อยๆมาจนถึงปัจจุบัน
อืม
แล้วทุกวันนี้มันก็มีการเรียกร้องเกี่ยวกับเรื่องของสีเสื้อผ้าสีของเล่นที่มันทำให้เป็นยูนิเซ็กมากขึ้น
อืม
โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปจำกัดสีแล้วว่าเพศไหนใส่สีไหน
อืมแล้ว
อืม
อืม
เท่าที่ฟังมาคือมันตลกเหมือนกันเนาะเหมือนแบบตอนแรกอะสีฟ้าเป็นของผู้หญิง
อืม
อืม
สีชมพูเป็นของผู้ชายแล้วพอเกิดกระแสเรียกร้องความเท่าเทียมทางเพศอี marketing ก็สลับค่ะก็คือไม่เอาแบบเดิมละคือเหมือนจะแบบเรียกร้องให้เท่าเทียมนะด้วยการสลับแต่แบบเอ้าเกิดเป็นแนวคิดใหม่ว่าผู้หญิงชมพูผู้ชายฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
อ่า
ซึ่งมันก็ ironically ดีว่าตรงที่แบบ มันก็เหมือนเขาก็เรียกร้องว่าแบบเออผู้หญิงไม่ต้องใส่สีฟ้าหรอกก็ใส่สีชมพูก็ได้นี่แต่ทุกวันนี้เราก็จะแบบผู้หญิงก็ไม่ต้องใส่สีชมพูก็ได้ใส่สีอะไรก็ได้
เออ ใช่คือจริงๆมันก็ไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นตั้งแต่แรกเนาะแบบ
ใช่
อืม
คือทุกคนก็สามารถชอบสีอะไรก็ได้แบบใส่สีอะไรก็ได้ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไรเนาะ
เรามองว่าแบบเรื่องของ marketing เรื่องของสื่ออะไรเงี้ยมีผลมากๆเลยในการแบบ influence คนหรือว่าการ
อืม
empower คนในจนมาถึงยุคปัจจุบันนี้ด้วยอะไรเงี้ย
อืมโลกทุนนิยมนี่มันน่ากลัวจริงๆนะ
อืม
อืม
อืมฮึ
อืมแล้วก็อย่างที่สายป่านพูดเนาะว่าในปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มมีกระแสเรียกร้องความเท่าเทียมทางเพศหรือว่าเสื้อผ้าของเล่นให้เป็นยูนิเซ็กเนาะ
กลัวเลย อืม
เราก็จะเห็นได้ยกตัวอย่างนะแบบแบรนด์แฟชั่นใหญ่ๆในโลกเช่นอะไรกุชชี่ ก็มีออกแคมเปญว่า The Future is Fluid คือเป็นสารคดีเกี่ยวกับความลื่นไหลทางเพศนะที่แบบแสดงให้ทุกคนเห็นว่าไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไรคุณก็สามารถสวมใส่เสื้อผ้าแบบไหนสีไหนก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็มีรายงานออกมานะคะว่าลูกค้า
อืม
Gen Z ของ Levi's เนี่ยจำนวน1ใน3นะบอกว่าพวกเขาเนี่ยซื้อเสื้อผ้าโดยไม่ได้สนใจว่ามันติดป้ายไว้ว่าเป็นเสื้อผ้าผู้ชายผู้หญิงคือแบบอยากใส่ก็ใส่ไม่ได้รู้สึกว่าแบบเอ้ยฉันเป็นผู้ชายฉันห้ามใส่เสื้อผ้าผู้หญิงนะอะไรอย่างงี้จนแบบทางแบรนด์เนี่ยเขาต้องออกคอลเลกชันแบบ
อ่า อืม
Unlabel เอาไว้เพื่อบอกว่าเอ้ยเสื้อผ้านี้มันแบบยูนิเซ็กนะมันใส่ได้ทุกคนหรือว่าจะเป็นแบบตุ๊กตาบาร์บี้ที่แบบเป็นของเล่นที่เขาบอกว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่แบบปลูกฝังค่านิยมแล้วก็ทัศนคติทางเพศเนาะเพราะว่า
อืม อืม
สมัยก่อนบาร์บี้ก็มีสีแบบชมพูผมทองแล้วก็เป็นผู้หญิง
แล้วก็เป็นผู้หญิง ไม่ค่อยยังไม่มีตัวผู้ชายปะ
ใช่ใช่เขาก็มีการปรับเปลี่ยนนะให้เท่าทันตามโลกด้วยการผลิตตุ๊กตาออกมาชื่อว่าแมทเทลซึ่งเป็นตุ๊กตาที่มีรูปร่างหลากหลายมากขึ้นมีหลายสีผิวแล้วก็ไม่ระบุเพศแล้วก็เวลาคุณซื้ออ่ะแบบเป็นกล่องอ่ะเขาก็จะมีแบบเสื้อผ้าทรงผมให้เลือกอะไรเงี้ยให้แบบเด็กสามารถแต่งตัวตุ๊กตาได้ตามใจชอบโดยที่แบบไม่ได้ปลูกฝังว่าเอ้ยถ้าเป็นผู้ชายก็คือมีชุดแบบนี้ให้เลยเป็นผู้หญิงก็คือไม่แล้วก็คือให้เด็กแต่งเองเลย
อืม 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 อ่า
แต่จริงๆอ่ะพอพูดถึงบาร์บี้สิ่งที่เราชอบมากๆเกี่ยวกับบาร์บี้คือเคนเว้ย
ใครอะ
ก็คือ
ผมเหรอ
ผู้ชาย
เป็นแฟนบาร์บี้อ่ะ
อ๋อชื่อเคนเหรอ
ใช่คือ
เคนจิ
What
<laughs> คือคุณสังเกตว่าเคนอ่ะคือเป็นผู้ชายที่แบบแฟชั่นจ๋ามากๆอ่ะ
เออ
เซ็ตผมปะคนที่เซ็ตผม
เคย เซ็ตผมมีแบบผ้าพันคอ
อ่าอ่า
เออ
เวลาใส่ก็จะใส่แบบเป็นฮาวายเปิดอก
อ่าอ่า
กางเกงขาสั้น
เออ
<chuckles>
อะไรประมาณเนี้ยคุณเคยดู Toy Story ภาค 4ป่ะ
อ่าอ่าอ่า
เคย
มันจะมีฉากที่เคนพาบาร์บี้อ่ะไปเดินแฟชั่นในห้องลองเสื้อผ้าของเคนอ่ะ
ก็คือตัวนั้นแหละใช่ไหม อ่
อ่า
โคตรชอบอ่ะคือ
า
อ่า
รู้สึกว่าเป็นผู้ชายที่แบบไม่ได้ตามขนบของ
เออเออ
ผู้ชายอ่ะ
เออแต่ผมอ่ะก็ซื้อกางเกงของผู้หญิงอ่ะกางเกงที่ผมใส่อ่ะคือผมชอบทรงกางเกงผู้หญิง
อืม
อ่าหนูก็ใส่เสื้อผ้าผู้ชาย
อ่านี้รู้พอรู้อยู่
อืม
เอ้ย <laughs> ทำไมรู้อ่ะ
<chuckles> เพราะว่าเสื้อมันตัวใหญ่ๆ
เออหนูก็ชอบใส่เสื้อผ้าผู้ชาย
เออ แต่อย่างผมมาชอบใส่กางเกงผู้หญิงเพราะว่ามันใส่
เออ
อืม
สบายกว่าของผู้ชาย
หรอมันไม่รัดหรอ
เออของผู้หญิงมันจะไม่ค่อยรัด
อืม
แล้วก็พอพูดถึงเรื่องความเท่าเทียมทางเพศเนาะก็อย่างที่พี่เคนจิได้ทำไมเกริ่นไปแล้วตอนต้นว่าถ้าพูดเรื่องสีกับแบบเพศ
ทำไม อ่าแบบเพศ
เราก็จะอดคิดถึงเรื่องความหลากหลายทางเพศไม่ได้เพราะว่าธง LGBTQ+ เนี่ยเขาก็เป็นสีรุ้งเนาะ
สีเต็มไปหมดเลย
มีหลากหลายสีสันเวอร์ก็คือมันก็มีที่มานะทุกคนว่าทำไมธง
อืม
LGBTQ+ เนี่ยเขาต้องเป็นสีรุ้งก็ตามชื่อเนาะก็คือ LGBTQ+ ก็คือกลุ่มความหลากหลายทางเพศ
อ่า
แล้วสีรุ้งมันก็คือเกิดจากสีหลายๆสีมารวมกันอยู่ในธงเดียวอารมณ์แบบหลากหลายสีสัน colorful
อ่า ร่าเริงสนุกสนาน
อะไรอย่างงี้ก็เลยเป็นที่มาว่าแบบทำไมเขาถึงเอาหลายๆสีอะมาเป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มความหลากหลายทางเพศซึ่งไอ้ธงสีรุ้งเนี่ยแบบแรกสุดนะ
อืม
ถือกำเนิดขึ้นในปี 1978 แล้วก็ถูกออกแบบโดยกิลเบิร์ตเบเกอร์ศิลปินชาวอเมริกัน
อืม
ซึ่งเป็นนักขับเคลื่อนทางสังคมเพื่อสิทธิของเกย์ด้วย
อืม
โดยธงนี้นะเขาออกแบบขึ้นโดยมีแรงบันดาลใจมาจากธงชาติสหรัฐที่ฉลองวันครบรอบชาติแบบครบรอบ 200 ปีเมื่อปี 1976
อืม
แล้วก็ในสีแรกเริ่มของธงรุ้งเนี่ยมันมี 8 สีก็คือมี hot pink
อืม
ที่สื่อถึงเรื่องเพศ สีแดงสื่อถึงชีวิต สีส้มการเยียวยา สีเหลืองแสงอาทิตย์ที่ส่องสว่าง สีเขียวก็ธรรมชาติ สีฟ้า turquoise สื่อถึงเวทมนต์ สีน้ำเงินม่วงคือความสามัคคี แล้วก็สีม่วงคือจิตวิญญาณอันแน่วแน่นะ
อ่า
ซึ่งเขาเนี่ยออกแบบธงนี้เพราะว่า เขาต้องการสดุดีให้แก่ฮาร์เวย์มิลค์เพื่อนของเขานะคะ ที่เป็นเกย์แล้วก็เป็นเกย์คนแรกที่ได้รับการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการในรัฐแคลิฟอร์เนีย แล้วธงเนี่ยพอมันแบบ launch ออกไปอ่ะมันก็กลายเป็นสัญลักษณ์ที่ให้ความหวังกับกลุ่มความหลากหลายทางเพศทั่วโลกเลยแบบทุกคนก็เห็นเนาะตั้งแต่วันที่
อืม อืม
25 มิถุนายน 1978 แต่ว่าในภายหลังที่เราเห็นธงรุ้งในทุกวันนี้ก็คือมันจะมีแค่ 6 สีนะคะ ก็คือเขาจะตัดสี hot pink กับสี turquoise ออกไป
ฟ้าเทอร์ควอย
เพราะว่าไอ้2สีเนี้ยมันแบบทำยาก
อ่า
แล้วก็เพื่อให้การเรียกร้องหรือว่าการผลิตธงสีรุ้งในปัจจุบันอ่ะมันง่ายขึ้น
อืมก็คือธงสีรุ้งคือจะเป็นเหมือนธงรวมๆของกลุ่มหลักความหลากหลายทางเพศใช่ไหม
ใช่
อืมแต่จริงๆมันก็ไม่ได้มีแค่สีรุ้งนะคุณรู้เปล่า
หรอ คือหมายถึงว่าถ้ากลุ่มความเรียกร้องทางเพศ
มันก็จะแยกย่อยไปอีกไงว่ามีประเภทไหน
อ๋อ คือแต่ถ้าเป็นธงรุ้งคืออารมณ์แบบรวมๆไม่ได้แบบโฟกัสว่าที่กลุ่มเฉพาะเจาะจงเพศใดเพศหนึ่งอะไรงี้
รวม อ่าอ่าอ่าเช่นมันก็มีแบบกลุ่ม bisexual pride
อืม
สีธงมันก็จะเป็นสีชมพูสีฟ้าสีม่วงลาเวนเดอร์อย่างเงี้ย
อืม
คือกลุ่ม bisexual pride เนี่ยมันคือคนที่สนใจทั้งเพศตรงข้ามและเพศเดียวกับตน
อือหือ
อืมซึ่งสีชมพูมันก็หมายถึงแรงดึงดูดสำหรับเพศเดียวกันอะแบบ
อืม
หลงใหลในเพศเดียวกันสีฟ้าก็แบบแรงดึงดูดทางเพศตรงข้าม
อือหือ
แล้วก็สีม่วงสีม่วงคือมันจะใช้สีม่วงจากลาเวนเดอร์ผสมมาจากสีฟ้ากับสีชมพู
อ๋อ นี่ก็คืออาจจะเป็นที่มาหนึ่งด้วยป่ะที่ทำไมเขาชอบมีภาพจำว่าถ้าคุณชอบสีม่วงอาจจะแบบเป็นเกย์อย่างเงี้ยเคยได้ยิน
อืม
เพราะว่ามันอาจจะหมายถึงเพราะสีฟ้ากับสีชมพูมันผสมกันแล้วมันก็ได้เป็นสีม่วงป่ะ
ใช่ก็คือมาจากความเชื่อแบบฟ้าคือผู้ชายชมพูคือผู้หญิงแล้วพอผสมได้เป็นม่วงคือเป็นเกย์
อืม อืม
อืม
แต่จริงๆมันมีความเชื่อหนึ่งนะก็คือสีม่วงสื่อถึงแม่ม่ายแต่เนี้ยพยายามหาแหละหาไม่เจอว่าทำไมถึงแปลว่าแม่ม่าย
อะไรอะ อ่า
ถ้าใครรู้ก็มาบอกกันได้นะคะ
แต่สีม่วงจะชอบสื่อถึงแบบการรวมพลังความสามัคคีอะไรอย่างเงี้ยป่ะสำหรับ
มันอารมณ์แบบแนวแน่ปะเพราะมันเหมือนสองสีรวมกันอะไร
อืม
สองสีรวมเป็นหนึ่ง
อย่างงี้ปะ เออ
สีฟ้ากับสีชมพูรวมเป็นหนึ่ง
อืม
เออ
อย่างธงของ pansexual เนี่ย pansexual นี่คือคนที่ชอบเพศไหนก็ได้ครับมันคือแบบมีทั้งเพศหญิงเพศชายเพศที่สาม
อืม
สีมันก็จะแบบสีชมพูสีฟ้าสีเหลืองเงี้ยเป็นสีที่ผสมผสมซึ่งสีเหลืองเนี่ยมันคือมันไม่กลมกลืนกับสีฟ้าสีชมพูมันสื่อถึงว่าความหลากหลายทางเพศเนี่ยไม่ได้มีแค่เพศชายหรือเพศหญิงอะไรอย่างงี้
อ๋อแต่หมายถึงว่า
อืม
อืม
รวมไปถึงเพศอื่นด้วย
อืม
คือเขาแบบไม่สนใจว่าคนที่เราชอบเป็นเพศอะไรถูกต้องปะ
ใช่ก็คือส่วนใหญ่เขาก็จะเหมือนได้หมดป่ะคือ
อืม
เหมือนความรักมันก็ไม่เกี่ยวกับเพศอะไรอย่างงี้ป่ะ
อืมอืม
อืม
แล้วก็แแบบมีอย่างนี้อีกซึ่งน่าสนใจมากเพราะว่า LGBTQ เนี่ยก็มีธงเป็นสีดำ
อืม
เป็นสีที่แบบว่าไม่ใช่สีสันอะเป็นสีขาวดำ
เออ เออโอ้ยอันนี้แปลกใหม่มากไม่เคยรู้มาก่อน
คือกลุ่ม เออ คือมันเป็นกลุ่มasexual คือ
อืม
อา
เป็นคนที่ขาดแรงจูงใจทางเพศ
อือฮึ
หรือขาดความสนใจในกิจกรรมทางเพศ
อืม
อืม
แต่มันคือรสนิยมทางเพศอีกแบบหนึ่ง
เออ
คือเหมือนเขาไม่ต้องการ
มีเซ็กส์แต่ว่าก็คือ
เอออะไรอย่างนั้น
อืม
มีความรักได้ทุกอย่างปกติแต่แค่ไม่ได้มีความต้องการอะเนาะ
<chuckles> เออ อืม อืม
อืม
ซึ่งธงเขาก็จะใช้แบบสีดำสีเทาสีขาวแต่ก็มีสีม่วงอยู่สีม่วงนี่คือหมายถึงการรวมกลุ่มกันเห็นไหม
อืม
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 นั่นแหละ
เออก็คือตั้งแต่ที่เราพูดกันมาเหมือนสีเนี่ยก็ถูกนำมาใช้อย่างมีนัยสำคัญในหลายแวดวงเนาะตั้งแต่เรา
อืม
อืม
พูดมาหลาย EP สำหรับใน EP นี้ก็คือในเรื่องเพศเนี่ยมันก็มีความหมายมาก
อือฮึ
แต่แบบถึงสีอ่ะจะถูกนำมาใช้ในความหมายใดความหมายหนึ่งอ่ะแต่จริงๆแล้วอ่ะสุดท้ายอ่ะสีมันไม่ควรถูกเอามายึดโยงยึดติดกับเรื่องเพศเนาะเพราะว่า
อืม
อืม
คือไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไรก็คือชอบสีอะไรก็ได้ใส่สีอะไร
คือเราจะใส่สีอะไรก็ได้อะ
อืม
ก็ได้โลกในปัจจุบันเขาก็มีการขับเคลื่อนมีการเรียกร้องเพื่อความเท่าเทียมแล้วคนเรามันก็ทำอะไรก็ได้เป็นอะไรก็ได้มัน
อืม
อืม
ไม่ควรเอาเรื่องสีมายึดติดกับเรื่องเพศเนาะ
อืม
อืมเพราะว่าแบบเหมือนพอเราฟังทุกอย่างมาแล้วสุดท้ายคือความหมายของสีต่อแต่ละเพศอะมันก็คือสิ่งที่มนุษย์เราสร้างขึ้นมาเองทั้งนั้นอะ
เพราะว่า ใช่สุดท้ายเราคิดตีความเอาเองเนาะมันก็ขึ้นอยู่กับคนว่าจะตีความหรือว่า
ใช่
อืม
อา
ให้ความหมายมันว่าอะไรเพราะสุดท้ายก็คือเราก็ไม่รู้ว่ามันหมายความว่าอะไรกันแน่
อืม
ดังนั้นไม่ว่าเราจะเป็นเพศไหนหรือว่าชอบสีอะไรใส่เสื้อผ้าสีอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือเราก็ไม่ควรไปเหยียดหรือว่าบูลลี่ใครเนาะ
อืม
ด้วยเรื่องเพศแล้วก็เรื่องสี
แล้วเราก็ควรจะมั่นใจด้วยเปล่าว่าเราชอบสีเนี้ยเราก็อยากใส่สีเนี้ย
อืม
อืม
ก็คือไม่ควรแคร์คนอื่นมากมายขนาดนั้นเนาะ
อือฮึ
เอาที่เรา happy
อะฮะ
ดีที่สุด
ใช
จ้ะ
่ โอเคสำหรับวันนี้นะคะรายการ The Color List เรื่องน่าคิดของสีสันน่ารู้ของพวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนและทุกคนสามารถติดตามฟังพวกเราได้ทุกช่องทางของ Salmon Podcast นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ